ได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหม ทุกคน ผมก็ออกมาจุดที่ผมได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะ ผมไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องมาไกลพอสมควรละ
ไม่ต้องกลัวมันผ่านมาแล้ว ไปขอขมาพวกเขา
ใครวะ
เชื่อพ่อเข้าไป
พี่ใครอะ
เองจะได้สบายใจ
เฮ้ยใครวะใครวะเฮ้ย
ต่อไป
เฮ้ย
เองจะทำอะไรต่อ มันก็เรื่องของเอง
ใครครับ
นี่ไงเจอพอดีเลย ได้แล้วไอ้หนุ่ม
เฮ้ยองครักษ์เอกไม่เหรอ
ข้ากำลังจะพาไอ้เอกไปขอขมาพวกเจ้า
เฮ้ยน้าน้าเป็นพ่อของเอกใช่ไหมที่ผมเคยเจอครั้งหนึ่ง
ใช่ ไอ้เอกเอง
เอ้า
จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
น้าน้าน้าคุยคุยก่อนได้ครับ อันนี้
เขาไม่ทำอะไรพวกเองหรอก เองบอกไปเลย เองจะมาทำอะไรวันนี้ ข้าจะอยู่กับเอง
เป็นอะไรกันน่ะ จะไปไหนกัน องครักษ์เอก เองจะไปไหน
ข้าจะมาขอขมาพวกเจ้า เอง
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะผมเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ กำลังเดินทาง ไป จุดที่เป็น ที่พัก เก่าของ ลุงเลี้ยงผีทุกคนนะ ซึ่ง หลายคนก็คงจะเคยเจอบ้างแล้วนะ ในคลิปที่ผมเคยถ่ายไว้เมื่อนานมากแล้ว เพราะว่า จุดที่พักตรงนั้นเป็นจุดที่ลุงเลี้ยงผีเคยพักอาศัย จุดที่ผมเคยเจอ ลุงอ่ะแรกๆเลยนะ ผมกับเล็กเนี่ยมาเจอลุงเลี้ยงผีแรกๆเลย เป็นจุดที่พวกเราก็จำได้ว่าลุง เคยอยู่ตรงนั้น เคยช่วยเหลือพวกเราแบบไหนบ้าง แล้วที่สำคัญลุงเองก็ไม่ได้มาที่นี่ นานมากๆแล้ว หรือว่ามาบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ หรือว่าอาจจะมีมาแต่ อาจจะมานานๆทีหรือเปล่า ผมได้ยินเสียงเหมือน อะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ตอนนี้ผมเดินอยู่บริเวณที่เป็นทาง ไม่กว้างมากครับสำหรับคนเดิน วันนี้ตั้งใจไป เยี่ยมจุดนั้นแล้วก็ไปดูว่า มีใครมาพักอาศัยที่ของลุงบ้างไหมนะทุกคนนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างจะหงอยๆ อืม ตั้งแต่มีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจ ก็ ทุกคนก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ มันตั้งใจไปอยู่ตรงนั้นไปดูว่า ลุงได้กลับมาพักบ้างหรือเปล่านะ เป็นป่าที่ผมเคยมาเดินมาก่อนบ่อยมากๆที่นี่ทุกคน ได้ยินเสียงนกร้องไหม ชัดมากๆ ไป เดินทางกันต่อทุกคน let's go พี่ครับ เดินทางมาเจอเหมือนเป็น หินชนิดหนึ่งนะ ที่ผมชอบเวลาเจอกลางทางเนี่ย มันสวยมากๆพี่ อารมณ์เหมือนแบบ แร่ <laughs> เหมือนก้อนเกลือก็ว่าได้นะ แต่ว่ามันมีความแข็งแล้วก็ ถ้านำไปล้างจริงๆผมว่ามันสะอาดน่าแบบ ตั้งประดับ นะ จะไป ทำเป็นเหมือนแบบ ฉาบกับปูนเพื่อเป็นกำแพงบ้านก็ได้นะ เพื่อสร้างสีสัน อารมณ์เหมือนพวก อ่าแร่อ่าสีขาว ประดับบ้านอย่างนี้ทุกคน ผมว่ามันสวยนะทุกคนดี ผมชอบ ผมเจอสะดุดตา มันสวยทุกคน ยิ่งถ้ามัน แบนๆสักหน่อยทุกคน ผมว่าแจ๋วเลยอะ เนาะ สวยมากเลย ได้ยินเสียงไหม ผมได้ยินเสียงเหมือนใครคุยกันเลย เสียงใครวะ พี่พี่ได้ยินเสียงไหม ผมได้ยินเสียงเหมือนใครคุยกันหรือเปล่า ออกมาชัดเจนมากเลย เงียบไปแล้ว ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินชัดแค่ไหนแต่ใครได้ยินคอมเมนต์บอกว่าได้ยินทีนะ ช่วงเมื่อกี้ที่ผมกำลังดูแล ดูหินกันเมื่อกี้อยู่ ตอนนี้ผมกำลังดูหินอยู่ทุกคนว่าใครได้ยินเสียงผู้หญิงคุยกันบ้าง นกร้องเพราะเนาะ พยายามฟังเสียงของคนคุยกันแต่ผม รู้สึกว่ามันเงียบไปแล้วทุกคน เงียบไปแล้ว ไม่มีเสียงแล้ว ผมเดินทางต่อทุกคน นะ เป็นกำลังใจขอจงขอใจผมที นะทุกคน ไม่รู้ว่า มีใครยังได้ยินเสียง คนคุยกัน อีกหรือเปล่านะ แต่ผมเดินเรื่อยๆก็ได้ยินเรื่อยๆแต่ผมไม่เจอตัว เสียงเหมือนกำลังกระซิบกระซาบกัน ข้างๆ หรือว่าละแวกตัวผมเนี่ยตอนนี้ที่ผมเดิน หรือเป็นพวกผีป่านางไม้ที่ลุงเลี้ยงผีเคย ดูแลเคยเลี้ยงไว้หรือเปล่า ในป่าแห่งนี้ ซึ่งผมคิดว่า อาจเป็นไปได้ไหมพี่ เอฟ ซี ผมก็พยายามเดินไปฟังเสียงไปแต่ก็ยังไม่ ไม่รู้สึกว่า ยังไงนะ ไม่รู้สึกว่าอันตรายทุกคนรู้สึกว่าเขาแค่ มาคุยกันหรือเปล่า ฮะ หรือเป็นผมที่เข้ามาที่ห้องเขา พวกเขาก็อยู่ที่ที่ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าผมเข้ามาที่เขาหรือเปล่าทุกคน ทำให้ผมได้ยินเสียงแบบนั้นนะ ตรงนี้มันมีทางเดินขึ้นไปอะ ไม่รู้มีใครเดินไปข้างบนหรือเปล่าทุกคน ได้ยินไหม ผมยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะ เสียงชัดเจนมาก ผมเปิดกล้องหลังผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงผู้ชายละ ไม่ใช่เสียงผู้หญิงนะทุกคน ได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหมมันเสียงผู้ชายคุยกัน หลายคนสองคนหรือสามคนนี่แหละ มันกำลังคุยกัน เสียงดังมาจากข้างหน้าฝั่งนู้นนะ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่า เป็นใครยังไงนายพรานหรือเปล่า หรือลุงน้องผี หรือเปล่า ตอนนี้ฟ้าเริ่มครึ้มเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าทุกคน ฝนจะตกหรือเปล่า ลมพัดแรงอีกต่างหากโอ้ พี่พี่ ลมกระโชกแรงมาก ผมพยายามนั่งฟังอยู่ที่สูงไว้ก่อน ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนหินตรงนี้นะ ซึ่งเป็นที่สูงพอสมควรที่สามารถหลบสายตา คนที่กำลังเดินมาได้ ไม่รู้เป็นใคร ผมกำลังนั่งลุ้นอยู่ว่าจะโผล่มาให้ผมเห็นหรือเปล่า ไม่ใช่เสียงผู้หญิงนะ เป็นเสียงผู้ชายแล้วรอบนี้ รอฟังนะ รอดูว่าจะเจอใครออกมาหรือเปล่า ได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงเหมือนมีการกำลัง ต่อสู้หรือเปล่า ผมพยายามจะซูมไปใกล้ แต่ผมไม่เจออะไรนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าเสียงใครมันกำลังทำอะไรกันหรือเปล่า ผมยังไม่กล้าเสี่ยงเข้าไป มั่วๆเผื่อเป็นใครที่แบบ ที่ไม่ดีกำลังทำสิ่งไม่ดีอยู่หรือเปล่า ผมไม่ให้มันปัญหามาที่ผมนะ แต่ผมก็มาคนเดียวผมไม่กล้าเสี่ยงจริงนะพี่พี่ เงียบไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เสียงมาจากตรงนั้นนะทุกคน ผมว่าหูผมไม่ได้ฝาดนะ ใครวะ ผมรอลุ้นอยู่จะโผล่ไหมผมเห็นไหม ใครวะทุกคน มีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวทุกคนตรงนั้นเจอไหมเจอไหม มีเหมือนคนเคลื่อนไหวอยู่ เจอไหม เจอไหมนั่นนั่น นั่นเจอไหม มีการเคลื่อนไหวทุกคนมีการเคลื่อนไหว ใครวะ เหมือนทำอะไรสักอย่างทุกคน เหมือนนายพรานหรือเปล่า มีปัญหากันเองหรือเปล่าทะเลาะกันเองหรือเปล่า ทะเลาะกันเองหรือเปล่าทุกคน ผมไม่กล้าไปบอกตรงผมไม่อยากเสี่ยงชีวิตนะเพราะไม่ใช่เรื่องของผมนะทุกคน ถ้าผมไปยุ่งเท่ากับผมเอาเรื่องใส่ตัวนะบอกเลย มีผมเจอแล้วมีการเคลื่อนไหวทั้งหน้า ไม่รู้เป็นใครแต่มีแน่ๆแหละ สองสามคนทุกคน เสียงมันดังมาช่วงๆนะเหมือนแบบ มีการทุบตีกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอ้ยผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งจริงทุกคน ทุกคน ผมก็ออกมาจุดที่ผมได้ยินเสียงคน ทะเลาะกันนะผมไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวนะทุกคนนะเดี๋ยวต้องมาไกลพอสมควรละ
แล้ว ไม่ต้องกลัวมันผ่านมาแล้วไปขอขมาพวกเขา
ใครวะ
เชื่อพ่อเข้าไป
พี่ใครอะ
เองจะได้สบายใจ
เฮ้ยใครวะใครวะเฮ้ย
ต่อไป
เฮ้ย
เองจะทำอะไรต่อมันก็เรื่องของเอง
ใครครับ
นี่ไงเจอพอดีเลย ได้พ่อ ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยองครักษ์เอกไม่เหรอ
ข้ากำลังจะพาไอ้เอกไปขอขมาพวกเจ้า
เฮ้ยน้าน้าเป็นพ่อของเอกใช่ไหมที่ผมเคยเจอครั้งหนึ่ง
ใช่ข้าพ่อเอกเอง
เอ้า
จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
น้าน้าน้าคุยคุยก่อนได้ครับอันนี้
เขาไม่ทำอะไรพวกเองหรอกเองบอกไปเลยเองจะมาทำอะไรวันนี้ข้าจะอยู่กับเอง
เป็นอะไรกันน่ะจะไปไหนกันองครักษ์เอกเอกจะไปไหน
ข้าจะมาขอขมาพวกเจ้าเองใจเย็นๆก่อนไอ้หนุ่ม
ผมอยากจะเพื่อความปลอดภัยผมไม่อยากจะโดนทำร้ายอีกผมไม่อยากจะมีปัญหา นะ
เจ้าวางใจได้ข้าไม่ทำร้ายพวกเจ้า
องครักษ์เอกมั่นใจใช่ไหม
ข้ามั่นใจข้าพ่อเอก
ข้าก็เคยดูคลิปของน้องคนนั้นอยู่ก็
ไป มาเป็นพยาน
เห็น
ถ้ามันทำอะไรเองข้าจัดการมันเองไอ้หนุ่ม
ได้ครับงั้นนั่งคุยกันก่อนเพื่อความใจเย็นนะว่าผมใจเย็นผมไม่ใจเย็นนะแต่นั่งคุยกันก่อน
นั่งลงเอกได้มา
ตรงนี้เลยก็ได้ตรงนี้เลยนั่งเลยครับแล้วคุยกันกลางทางนี่แหละไม่มีใครมาแน่ เอก
วันนี้ ข้าพ่อเอก พาเอกมาขอขมาพวกเอง ที่มันเคยทำผิดไว้ ข้าก็เพิ่งรู้ข่าว ตอนนี้ มันสารภาพทุกอย่าง มาขอขมาพวกเองมันจะลา
ลาไปไหนอะ
ปฏิบัติธรรมในป่าคนเดียว
โห
มันกลับตัวกลับใจ ข้าก็ปล่อยมัน
เองสาบานดีกว่าใช้คำว่า สาบานให้ผมเห็นดีกว่า
ข้าสาบานต่อหน้าพวกเจ้า
เองทำอย่างนี้มันผู้ค้านับถือคืออย่างนี้
ที่อยู่ในเจ้าป่าเจ้าเขา มันรู้สึกผิดที่มันทำไว้ ท่านพงหรือผู้นำพง ก็บอกว่า ไอ้เอกเนี่ยออกมา สารภาพความผิดกับพวกเจ้า ข้าเลยพามันออกมา
อ๋อเอกเข้าไปเมืองลับแลเหรอ
ใช่
แต่ว่าออกมาขอขมาเพื่อจะเข้าไปปฏิบัติธรรมในป่า
มันรู้สึกผิดกับตัวกับใจกระทันหัน ทางผู้นำพงเลยให้โอกาสมัน
แล้ว
เอก มึงไปขอขมาพวกเขาดิฮะ ทำไม่คิด ข้าถูกหลอกใช้มาตลอด มึงไปกราบเท้าของพวกมันไป
คุณน้าไม่ต้องคุณน้าไม่ต้องไม่ต้องกลับเท้าครับผมแค่อยากได้คำมั่นสัญญาและคำสาบานที่มันจะไม่ทำอีก
กูไม่คิดว่า มึงจะทำแบบนี้ มันเป็นน้องชายกูก็จริงแต่มันทำชั่วกูก็ไม่นับถือเป็นน้อง
ข้าก็โดนหลอกใช้เหมือนกันพ่อข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับพ่อ
มึงกราบเท้าเขาซะ
อย่าน้องนะ
ได้
มึงทำเขาไว้เยอะ
น้องกลับเท้าผมไม่ต้องการไม่ไม่อย่าอย่าไม่ต้องหยุดน้องเอก
ข้าขอเข้ามาเจ้า
ร้อน
ไม่ต้องกลับ ผมไม่ต้องการคำที่จะมากราบเท้าให้มันดูวุ่นวายผมแค่ต้องการคำพูดที่ผมต้องมั่นใจว่าองครักษ์เอกจะไม่ทำอีกสาบานที่ผมเห็น
พูดไป พูด
สาบานด้วยว่าจะไม่ทำอีกเพราะทุกคนหลายคนเดือดร้อนมากๆ
พูด ต่อหน้าฟ้าชั้นดิน
ได้พ่อข้าขอเข้ามาพวกเจ้าทุกคน
คุกเข่า
นะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นครับ
คุกเข่าด้วยไอ้เอก
นะจะทำอย่างนี้มันรุนแรงครับมันรุนแรงเกินไป ไม่ต้องครับ
ว่ามึงคุกเข่าไอ้เอก
ใจเย็นๆท่านพ่อข้ากำลังทำตามที่พ่อบอกข้าขอเข้ามาพวกเจ้าทุกท่านทุกคนข้าเคยทำอะไรไม่ดีกับพวกเจ้าข้าขอให้พวกเจ้าอโหสิกรรมให้ข้าข้าจะลาพวกเจ้าก็ตรงนี้ข้าจะไม่มีวันกลับมายุ่งเกี่ยวกับพวกเจ้าอีก
แล้วอย่าให้กูรู้ว่ามึงไปปามไปช่วยมันอีกนะ
ข้าไม่ทำแบบนั้นแล้วครับท่านพ่อ
เอก
นะพอครับผมสงสารเขาละซึ่งผมคิดว่าเขาคงจะสำนึกผิดเพราะว่าสิ่งที่เขาเคยหลงผิดไปเพราะว่าโง่เอ่อพวกสมบัติทำให้ เป็นแรงจูงใจทำให้เขาต้องทำนี้หรือเปล่าของที่มามาล่อและตำแหน่งต่างๆที่องครักษ์เอกใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นผู้นำ
ไม่ใช่ มันเป็นหนี้บุญคุณกับน้องชายข้าไง
ทำไมช่วยอะไรกันไว้อะ
ว่าก่อน น้องชายข้าน่ะผลักดันเอกไอ้คือเป็นคนมีตำแหน่งอยู่เป็นคนใกล้ของมันไง
ก็คือสบายขึ้นว่างั้นใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้มันก็เลยนึกนึกบุญคุณไง
แต่ว่าช่วยในทางที่ถูกมันก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ช่วยในทางที่ผิดไง มันถึงเกิดเป็นแบบนี้
มันคงยังคิดไม่ได้มันยัง รู้เท่าไม่ถึงการ
องครักษ์เอก
ให้มึงจำใส่สมองไว้ทำยังไงเอก
ข้าไม่ทำแล้วท่านพ่อ
คุณน้าพอแล้วคุณน้า
เรื่องดีๆเลยช่วยแยกแยะด้วย
คุณน้าพอแล้วคุณน้าพอแล้วผมเข้าใจแล้วผมให้อภัยอ่าผมให้อภัยนะณตรงนี้ผมให้อภัยแล้วแต่
ข้าขอบใจเจ้า
องครักษ์เอกต้อง
ที่อโหสิกรรมให้ข้า
อ่าองครักษ์เอกต้องทำตามที่พูดไว้ต้องเป็นลูกผู้ชาย
ข้า จะไม่ ยุ่งเกี่ยวกับน้าข้าอีกข้าจะอยู่ของข้าคนเดียว
ได้งั้นเดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอเนี่ยหลักฐานเนี่ยไปบอกหลายๆคนที่เดือดร้อนเรื่องนี้ว่าองครักษ์เอกคนเนี้ยคนจริงคนเนี้ย
ซึ่ง
มา ก้มขอขมาผมถึงที่แล้วก็คุณพ่อเขาเป็นพยานจุดนี้นะให้พี่ๆ เอฟ ซี หลายคนได้รู้ด้วยนะก็ไงนะขอบคุณมากครับคุณนะ
อืม
คุณน้าชื่ออะไรคุณน้ามีชื่อไหมครับผมจะได้จำชื่อองครักษ์ถูกเอ่อของคุณน้าถูก
ลุงชื่อ ลุงเสก
ชื่ออะไรนะครับ
เสก
ชื่อลุงเสก
ใช่
อ๋อเหมือนพวกเสกอาคมเนี่ยคือคำว่าเสกใช่ไหมครับ
ข้าชื่อเสก
เสาเอกอเสกนะชื่อลุงเสกนะซึ่งเป็นพ่อขององครักษ์เอกก็คล้องจองอะเอกกับเสกเสกกับเอกนะโอเคงั้นคุณน้าผมขอบคุณคุณน้าคุณน้าเสกมากๆที่พาองครักษ์เอกมา หาผมวันนี้จนเจอผมจนได้นะจริงๆตั้งใจไปที่บ้านผมเลยเหรอนะ
จะเดินไปถึงบ้านเจ้านั่นแหละ
โห มีความตั้งใจมากๆนะงั้นขอปิดคลิปเอ่อผมขอลาคุณนะแล้วขอปิดคลิปลาพี่ เอฟ ซี ก่อนวันนี้คงไม่ได้ไปหาลุงเลี้ยงผีละผมขอนำคลิปวิดีโอนี้ไปให้พวกน้องๆผมดูนะแล้วก็หลายๆคนที่คิดว่าองครักษ์เอกยังทำชั่วไม่ดีอยู่ก็ให้ดูคลิปนี้แล้วก็ ให้รู้ว่าองครักษ์เอกทำด้วยความจริงใจนะทุกคนนะคุณนะสวัสดีครับองครักษ์เอกผมขอลานะ
โชคดีหนุ่มขอบใจมาก
เดินทางปลอดภัย
ไว้เจอกันใหม่ครับครับ
ขอบใจมาก
ขอลานะองครักษ์เอกโชคดี
ไปเอก
ครับพ่อ
ดีที่จะกลับตัวกลับใจได้ นะ เป็นคนดีเถอะเถอะ
ทุกคนขอปิดคลิปลานะครับ